สวัสดีครับพบกับผมประพลว่องวัฒนพันธ์ในรายการอาหารแห่งชีวิตที่จะนำสาระดีๆและความรู้มาสู่ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับวันนี้อยากจะพาพี่น้องมาศึกษาเกี่ยวกับชีวิตของอับราม ซึ่งชีวิตของอับรามเป็นแบบอย่างในเรื่องของการเชื่อฟัง อับรามเป็นแบบอย่างของการมีน้ำใจ อับรามเป็นแบบอย่าง ของ การแบ่งปันสิ่งดีให้กับคนอื่น พี่น้องครับในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 13 ที่ผมอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องมีเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือ คนเลี้ยงสัตว์ของอับราม กับคนเลี้ยงสัตว์ของโลทเกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงในเรื่องของแหล่งน้ำ แหล่งอาหารของฝูงสัตว์ และทำให้การทะเลาะวิวาทนั้นบานปลายและเกิดทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่ออับราม รู้ว่าเหตุการณ์คงจะหยุดไม่ได้จึงเรียกโลทเข้ามาพูดคุย เพื่อเจรจาตกลงว่าจะทำอย่างไรดี ปรากฏว่าข้อตกลงระหว่างอับรามกับโลทคืออับรามให้สิทธิ์แก่โลทในการเลือกดินแดนใหม่และนำสัตว์เลี้ยง ไปในดินแดนใหม่ อับรามบอกให้โลทเป็นคนเลือกก่อน โลทก็เลือกดินแดนเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ เพราะมีแหล่งน้ำแม่น้ำจอร์แดนซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่จะทำให้สัตว์เกิดความสุขและมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันอับรามไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ แต่อับรามมีน้ำใจในการแบ่งปันให้โลทเพราะอับรามรู้ว่า พระเจ้าสามารถจัดเตรียม สิ่งที่ดีให้กับเขาได้อับรามมีน้ำใจ แม้ว่าอับราม จะสามารถเลือกแผ่นดิน ก่อนโลท ได้ด้วยซ้ำไปแต่อับรามให้สิทธิ์แก่โลทในการเลือกก่อนเพราะว่าอับรามรู้ว่าพระเจ้าของเขาเป็นพระเจ้าแห่งการจัดเตรียมอันที่สองที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตของอับรามก็คืออับราม ไว้วางใจในพระเจ้าอับรามรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วยพระเจ้าจะจัดเตรียม แหล่งน้ำแหล่งอาหารให้กับเขา และชีวิตของเขาก็จะไม่ขาดสิ่งดีอันใดดังนั้นพี่น้องครับพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราจงวางใจและดำเนินชีวิตโดยความเชื่อเหมือนอับราม แม้ว่าปัจจุบันเราอาจจะรู้สึกว่าเทียบกับคนอื่นแล้วคนอื่นอาจจะดีกว่าเราแต่ไม่ต้องกลัวครับพี่น้องพระเจ้าสามารถอวยพรให้แก่ท่าน มีมากกว่าคนอื่นในวันนี้ก็เป็นไปได้ขอให้ท่านไว้วางใจและเชื่อในพระองค์ อันที่สามอับรามมั่นคงมีความมั่นคงที่จะติดตามพระเจ้าเขาเชื่อพระเจ้าอย่างหมดใจแม้ว่าเขาจะดูเหมือนเสียเปรียบโลทอาจจะเห็นแก่ตัวในการเลือก สิ่งที่ดีกว่าแต่อับราม มั่นคงและเชื่อวางใจในพระเจ้าดังนั้นบทเรียน ในชีวิตของอับรามและโลท เชื่อครับ พระเจ้ามีสิ่งดีให้กับอับรามในท้ายที่สุดเราจะพบว่า ในสิ่งที่โลทเลือกนั้นเป็นเมืองโสโดม และพระเจ้า ก็ทำลายเมืองโสโดมเพราะความบาปที่ชาวเมืองนั้นได้กระทำ ทำให้ เมืองนั้นก็สาบสูญไปพระเจ้ามีสิ่งดีให้กับท่านไม่ต้องกลัวเสียเปรียบขอให้ท่านวางใจในพระเจ้า และเชื่อในพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ